สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมีรถมาแนะนำสำหรับสาวก Jeep Cherokee นะครับผม คันนี้นะครับเป็น Jeep Grand Cherokee WJ ปี สองพันสอง นะครับ คันนี้เป็นเครื่อง สี่จุดเจ็ด ลิตร วี แปด นะครับ เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับ ไปดูรายละเอียดกันนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมีรถมาแนะนำสำหรับสาวก Jeep Cherokee นะครับผม คันนี้นะครับเป็น Jeep Grand Cherokee WJ ปี สองพันสอง นะครับ คันนี้เป็นเครื่อง สี่จุดเจ็ด ลิตร วี แปด นะครับ เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับ เป็นรถเรียกว่ารถสะสมนะครับของคนที่เล่น Jeep Jeep Cherokee นะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นท็อปที่สุดในสมัยนั้นนะครับ คันนี้เมื่อสมัยนั้นที่ออกรถนะครับ ปี สองพันสอง ราคาอยู่ที่ประมาณ สามจุดสอง ถึง สามจุดสาม ล้านบาทนะครับ วันนี้นะครับผมก็ซื้อมาจากเจ้าของแรกนะครับ ที่ใช้มาตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่แค่ สองแสนกับ แปดพัน กิโลเมตรนะครับ แล้วก็รถไม่เคยติดแก๊สนะครับผม เป็นเครื่อง วี แปด เดิมๆ ความสูงของตัวรถเป็นความสูงเดิมๆ standard นะครับ เอ่อ ไม่มี ไม่เคยมีการยกสูงใดๆนะครับผม มีแค่เปลี่ยนโช้คอัพให้เป็นของ Procomp นะครับ ให้ขับขี่ได้ดีขึ้นนะครับผม วันนี้นะครับ ราคาของตัวรถเนี่ยตกมาไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของป้ายแดงแล้วนะครับผม วันนี้คันนี้เราจะเสนอขายในราคาที่ดีมากๆนะครับ ให้เหมาะกับสภาพเศรษฐกิจตอนนี้นะครับ คันนี้ก็ปกติ วี แปด เนี่ยครับ ในตลาดก็จะขายกันตั้งแต่ สามแสนห้าหมื่น ถึง สี่แสน กว่าบาทนะครับ แล้วแต่สภาพแล้วแต่การเก็บงานของรถนะครับผม แต่คันนี้นะครับ วันนี้จะมาเปิดในราคาต่ำกว่า สามแสน นะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ เรียกได้ว่าแทบจะเป็นราคาเดียวกับตัว หก สูบแถวเลี่ยงนะครับ แต่คันนี้ได้เป็นเครื่อง สี่จุดเจ็ด วี แปด มือเดียว ป้ายแดงไม่เคยติดแก๊สนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะครับผม ครับสำหรับ Grand Cherokee คันนี้นะครับ โดยรวมสภาพตัวถังสีนะครับ ตัวถังเดิมๆนะครับเอ่อเดิมทุกจุดล้อเดิมนะครับผมสภาพสีภายนอกยังดูสวยงามอยู่นะครับ น่าจะมีการเก็บมาบ้างแล้ว แต่โดยรวมก็ยังเป็นสีเดิมอยู่นะครับผม ทำไมถึงเป็นสีเดิมก็ดูได้จากลายเส้นด้านข้างนะครับ คันนี้จะเป็นตัว ปี สองพันสอง เป็นตัวนำเข้าทั้งคัน CBU นะครับ เป็นตัวประกอบนอก ตัวประกอบนอกจะได้เป็นลายเส้นด้านข้างเนี่ยครับ ที่ paint มาจากโรงงานนะครับ ตัวเส้นสีขาวตรงนี้นะครับ ซึ่งเส้นสีขาวเดิมเนี่ยครับ ยังอยู่รอบคันนะครับ ถ้ามีการทำสีมาแล้วเส้นตัวนี้ก็จะไม่อยู่นะครับ ส่วนใหญ่ก็ต้องไปเปลี่ยนเป็นสติ๊กเกอร์กันนะครับ แต่คันนี้ยังเป็นลาย paint เดิมรอบคันเลยนะครับ จะมีฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับผม คันนี้โดยรวมตัวถังสวย ไม่เคยมีการชนหนักนะครับผม แล้วก็สีโดยรวมยังดูสะอาดตา พร้อมใช้งานได้เลย ไม่ต้องไปเก็บใดๆนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวพาวนดูรอบๆ อันนี้รถก็สภาพแบบยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ ก็ให้ดูกันแบบธรรมชาติเลยนะครับ ว่า สภาพเป็นยังไงนะครับ สีก็ยังเงาสวยรอบคันนะครับ ไม่ได้มีริ้วรอยอะไรที่ดูน่าเกลียดนะครับ พวก พวก label ต่างๆนะครับ ยังอยู่ครบนะครับ Grand Cherokee Limited นะครับ แล้วก็ตัวป้ายสี่คูณสี่นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ เส้นพวกนี้นะครับ เดิมหมดเลยครับ กระจกยังเป็นกระจกเดิมนะครับ ฝั่งนี้กระจกเดิมหมดนะครับ แล้วคันนี้นะครับได้ให้ไปด้วยครับคานขวางหลังคานะครับ ของทูเล่นะครับ มาดูด้านท้ายกันนะครับ ด้านท้ายก็สวยไม่แพ้ด้านหน้านะครับคันนี้สีต่างๆก็ยังสวยสะอาดอยู่นะครับ กระจกก็ยังเป็นกระจกเดิมนะครับ ผมมีโลโก้อยู่นะครับของ Chrysler นะครับ แล้ว wj นะครับ สามารถเปิดตรงนี้ได้นะครับ เพื่อหยิบสัมภาระนะครับ เราไม่ต้องเปิดฝาท้ายทั้งบานนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถล้วงเข้าไปเก็บ หรือหยิบสัมภาระได้นะครับ แต่ตรงนี้อาจจะต้องไปเปลี่ยนโช้คนิดหน่อยนะครับ เพราะโช้คตอนนี้ไม่อยู่นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ฝาท้ายนะครับ นี่ครับ ข้างหลังก็คือเดิมๆมีม่านบังสัมภาระอะไรยังอยู่ครบนะครับ ตัวซอกตัวถังต่างๆ ยังเดิมๆไม่เคยมีการชนหนักนะครับ โช้คฝาท้ายยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับผม เนี่ยครับ ตรงนี้ก็เปิดปิดได้นะครับ ม่านบังสายตานะครับ ข้างหลังนี่มีพรมพรมก็คือยังสภาพสวยมากนะครับ นี่นะครับยางอะไหล่เดิม นะครับ ตั้งแต่ป้ายแดงนะครับยางอะไหล่ตัวนี้พร้อมล้อแม็กนะครับ ยังอยู่ครบ ครับผมด้านท้ายแล้วก็ด้านข้างนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ลายเส้นด้านข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ ยังเป็นลายเส้นเดิมโรงงานเป็นลาย paint นะครับ ไม่ใช่สติกเกอร์นะครับ เดิมรอบรอบรอบตัวรถเลยนะครับผม แล้วก็ label สี่คูณสี่อยู่ครบนะครับ ฝั่งนี้ก็มี โลโก้ Grand Cherokee นะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับภายนอกครับ ครับผมมาดูในส่วนเครื่องยนต์นะครับ หัวใจสำคัญของเจ้าคันนี้นะครับ คันนี้เป็นเครื่อง สี่จุดเจ็ด วี แปด นะครับผมก็คือเป็นตัวท็อปสุดแรงสุดสำหรับบอดี้นี้นะครับผมในในสมัยนั้นนะครับนี่นะครับ จุดสังเกตฝากระโปรงต่างๆนะครับ ก็ยังเดิมๆมีเลเวลต่างๆ อยู่ครบนะครับ จากโรงงานนะครับ ซอกต่างๆนะครับ ยังไม่ได้มีการทำสีนะครับ รถไม่เคยชนหนักนะครับผม เอ่อเครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้ยังแห้งๆอยู่นะครับ ระบบน้ำต่างๆ ยังสมบูรณ์ น้ำไม่หายความร้อนไม่ขึ้นนะครับ พร้อมใช้งานแล้วก็เดินทางได้เลยนะครับผม เดี๋ยวสตาร์ทแล้วฟังเสียงเครื่องกันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทรถแล้วฟังเสียงท่อของเครื่อง วี แปด กันนะครับ ครับผมมาดูภายในของรถ Grand Cherokee คันนี้กันนะครับผม คันนี้ก็ภายในเป็นสีดำนะครับ ตัดกับลายไม้นะครับผม ภายในโดยรวมก็สภาพยังสวยสะอาดอยู่นะครับ หลังคาผ้าหลังคาต่างๆ สวยสะอาดนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง วี แปด ตัวประกอบนอกก็จะมีซันรูฟด้วยนะครับ ตรงนี้ยังสามารถใช้งานเปิดปิดได้ปกตินะครับ วิทยุยังเป็นของเดิมจากโรงงานนะครับ ลำโพงเป็นของ Infinity Go นะครับ แล้วก็ระบบแอร์อัตโนมัตินะครับ แต่ว่า เออสามารถแยกโซนซ้ายขวาได้ด้วยนะครับ แล้วก็ควบคุมแอร์จากตรงนี้นะครับ อันนี้ปิด อันนี้เปิดแอร์นะครับ แล้วก็ควบคุมพัดลมแอร์จากตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็มีช่องเก็บสัมภาระหนึ่งช่องนะครับ มีช่อง power outlet นะครับ แล้วก็ที่เขี่ยบุหรี่นะครับ ตรงนี้คันเกียร์นะครับ ก็แยก สอง อันนะครับ เป็นเกียร์ โฟร์ ก็ โฟร์ ก็จะมีให้เลือก full time นะครับ กับ โฟร์ low นะครับผม เรือนไมล์ต่างๆ ยังสวยงามนะครับ ไม่ได้มีไฟโชว์ใดๆนะครับ ตรงนี้ที่โชว์อยู่คือไฟ safety belt นะครับ ถ้าเราคาด belt ก็จะดับไปนะครับ สำหรับพวงมาลัยนะครับ รุ่นนี้ก็จะมี cruise control ด้วยนะครับ ควบคุมจากตรงพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ไฟฉุกเฉินจะอยู่ตรงที่คอพวงมาลัยตรงนี้นะครับ นะครับ โดยรวมก็แอร์เย็นภายในยังสวยสะอาด เบาะนะครับไม่มีขาดเลยนะครับ ทั้งด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็เบาะผู้โดยสารตอนหลังไม่ขาดนะครับ อันนี้จอ onboard ของรถยังใช้งานได้นะครับ บอกทิศบอกอุณหภูมินะครับ แล้วก็ไว้ตั้งค่าต่างๆนะครับ นี่ก็ม่านบังแดดนะครับ สภาพก็ยังสวยงามมีแค่ขาตรงนี้แตกไปนิดนึงนะครับ เนี่ยครับไฟก็สามารถเร่งได้นะครับ นี่นะครับ โดยรวมข้างหน้าก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูผู้โดยสารตอนหลังกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูผู้โดยสารแถวหลังกันบ้างนะครับ ภายในเป็นยังไงนะครับ ก็ขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูนะครับ ก็ยังสวยงามนะครับผม เบาะต่างๆสวยงามนะครับ ไม่ได้มีขาดนะครับ ก็จะมีรอยย่นบ้างนิดหน่อยนะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ แต่โดยรวมไม่ขาดนะครับผม พรมต่างๆก็อยู่ครบ แต่นี้เรายังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ผ้าหลังคาสวยงามนะครับ ไม่มีตกท้องช้างนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเบาะผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ครับผมมาดูการขับขี่กันนะครับของ Jeep Grand Cherokee เครื่อง สี่พันเจ็ดร้อย วี แปด คันนี้นะครับผม รถคันนี้ก็เป็น Grand Cherokee ช่วงล่างก็จะเป็นคอยสปริงหน้าหลังนะครับ ให้ความนุ่มนวลนะครับมากกว่า Cherokee ที่เป็นตัวเหลี่ยมนะครับผม ก็เป็นรถที่ใช้งานได้ทุกสภาพถนนนะครับ จะไปในทางเรียบก็วิ่งได้ดีเสถียรภาพดีนะครับ หรือจะไปในทางขรุขระก็สามารถลุยได้นะครับผม ด้วยระบบเขามีขับ สี่ ที่เป็น full time นะครับ ของ Jeep ก็จะเป็น Quadra Drive นะครับ รถจะขับ สี่ full time นะครับ แล้วก็จะมีให้เลือกขับเป็น four low ได้นะครับผม อันนี้เครื่อง สี่พันเจ็ดร้อย เพื่อนๆถามว่าต่างกับ สี่พัน เยอะไหมนะครับ ก็ต่างพอสมควรเลยนะครับสำหรับเครื่อง สี่พันเจ็ดร้อย วี แปด เทียบกับตัวเครื่อง หก สูบแถวเรียงของ Jeep นะครับ ให้พละกำลังได้เยอะกว่านะครับ ขับสนุกกว่า สุ้มเสียงของตัวรถเร้าใจกว่านะครับ ขับแล้วได้อารมณ์เครื่อง วี แปด นะครับ ถือว่าเป็นตัวสะสมที่น่าเก็บไว้มากๆนะครับสำหรับ wj วี แปด นะครับ การขับขี่ถนนดำนี่ครับสบายครับ วิ่งเป็นร้อยร้อยยี่หรือเกินกว่านั้นนี่สบายครับ เครื่อง วี แปด คันนี้ก็เดิมๆนะครับผมรถไม่ได้มีการยกสูงใดๆนะครับ เป็นสปริงเดิมนะครับ ความสูงเดิมโรงงานนะครับ มีแค่เปลี่ยนโช้คอัพเป็นของ Procom นะครับ ก็จะให้ความหนึบมากขึ้นกว่าโช้คเดิมโรงงานนะครับ รถ Jeep Grand Cherokee wj เดิมๆนะครับ เป็นรถที่ขับดีมากนะครับ ว่าในโฉมนี้นะครับ เดิมๆถึงยกสองนิ้วจะเป็นอะไรที่ขับดีที่สุดนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเอ่อ Grand Grand Cherokee wj เนี่ยครับก็ไม่ได้ดีไซน์ออกมาให้ลุยหนักอะไรมากนะครับ มันก็เป็นรถที่ออกมาในแนวหรู เป็นรถ High Performance นะครับ เพราะคันนี้เป็นเครื่อง สี่พันเจ็ดร้อย วี แปด ถือว่าเป็นตัวที่ท็อปที่สุดในสมัยนั้นนะครับ เป็นรถที่หรู เครื่องใหญ่เครื่องแรงนะครับ คือเน้นในความหรูหรา การวิ่งในเมืองมากกว่านะครับ แล้วก็อาจจะไปพักผ่อนเสาร์อาทิตย์ออกต่างจังหวัดวิ่งในทางลุยบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่โดยรวมคือน่าจะดีไซน์ออกมาให้ใช้ในทางเรียบมากกว่า เน้นไปทางหรูหรานะครับสำหรับ Grand Cherokee นะครับ โดยรวมคันนี้ขับดีนะครับ แอร์เย็น เครื่องพละกำลังดี เอ่อ ท่อยังเป็นหม้อพักเดิมก็ยังให้เสียงที่เร้าใจแล้วนะครับ ถ้าใครอยากได้เสียงมันๆนะครับ ลองไปดูท่อพวก Magna Flow Flow Master นะครับ เปลี่ยนชุดหนึ่งเนี่ยครับ ขับเสียงท่อจะเร้าใจมากๆนะครับสำหรับเครื่อง วี แปด นะครับ คันนี้พวกแอร์ต่างๆ เย็นปกตินะครับ แอร์ฉ่ำนะครับ ซันรูฟใช้งานได้นะครับ คันนี้มีซันรูฟด้วยนะครับผม เรื่องอัตราบริโภคน้ำมันนะครับ ก็เครื่อง สี่พันเจ็ดร้อย วี แปด นะครับ กินแน่นอนนะครับ ในเมืองนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้า โลลิตรนะครับสำหรับนอกเมืองนะครับ วิ่งไหลๆก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลลิตรนะครับ แต่คันนี้ไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับ รถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ ไมล์วิ่งมาแล้ว สองแสนแปดพัน กิโลนะครับ เครื่องยังสดยังแรงอยู่นะครับ ครับผมโดยรวมการขับขี่ของคันนี้ก็ถือว่าใช้งานปกติทุกระบบเกียร์เปลี่ยนนิ่มปกตินะครับ พร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับผมขับดีนะครับ Jeep WJ นะครับ ครับผมก็ตอนนี้ถนนโล่งพอดีเดี๋ยวลองเหยียบให้ฟังเสียงนะครับ แล้วก็ดูอัตราเร่งกันนะครับ ไปกันครับ สิบ เก้าสิบ ร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถนนหมดแล้วครับ เป็นโค้งแล้วครับ ครับผมก็มาสรุปกันนะครับ คันนี้นะครับก็เป็นตัว Grand Cherokee WJ ปี สองพันสอง ตัวประกอบนอกนะครับนำเข้าทั้งคันนะครับ คันนี้รถเจ้าของใช้มือเดียวนะครับผม แต่ก็ลำดับในเล่มรวมไฟแนนซ์ด้วย แล้วก็โอนกันภายในครอบครัวประมาณ สาม ลำดับนะครับผม ก็คันนี้เสนอขายในราคา สองแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นนะครับสำหรับ WJ วี แปด หรือเพื่อนๆที่เล่น Jeep อยู่แล้วจะรู้ว่าราคานี้น่าจะถูกที่สุดในตลาดสำหรับตัวเครื่อง วี แปด นะครับ คือราคาที่เปิดเนี่ยครับแทบจะเท่ากับตัวเครื่อง หก สูบแถวเรียงนะครับ แล้วตัวรถก็สภาพดีพร้อมใช้นะครับ ไม่ใช่รถโทรมนะครับ ภายในสวยภายนอกสวย พร้อมใช้งานนะครับ ขับดีนะครับ เอ่อความร้อนอะไรทุกอย่างปกติ แอร์เย็นนะครับ ขายแค่ สองแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด นะครับ เก้า สี่ ห้า สาม หก สอง แปด นะครับ ก็ฝากเจ้า Grand Cherokee วี แปด คันนี้นะครับสำหรับสาวก Jeep รุ่นที่ต้องมีสะสมนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ